นี
ขอเสียงปรบ่มือด้วยค่ะ อีกหนึ่งรอบโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับสวัสดี
ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีพี่ Nat นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ๊ยน่ารักมากเลย
แหม นาทีเงียบงัน
ทำไมคะ
หยุดทุกอย่างจริงๆโอ้
หยุดทุกอย่าง
สะกด
สุดยอดไหมคะ
สะกดใจ
ถ้าสุดยอดต้องทำยังไงคะ
เป็นไงล่ะ
สุดยอดจริงๆแหม
ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจมากครับ
ชื่นใจ
ใจ
วันนี้คน
เนาะ
มาก
เยอะนะเนี่ยอบอุ่นมาก
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้อย่างที่บอกว่า
ตอนแรกนึกว่าจะไปอยู่ที่อื่นกันหมดเห็นเป็นวันหยุดนี้นะครับ
อ่า เป็นไงล่ะ
แหมวันนี้
แต่ก็หนีมาเที่ยวที่นี่กันหมดเลย
<laughs> ค่ะเดี๋ยวถามพี่นานิดนึงละกันนะคะได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับธนาคารกรุงศรีหนึ่งครั้งแล้วก็เห็นแฟนคลับที่อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
Trang แล้วก็ที่กรุงเทพมาเยอะขนาดนี้นะคะพี่นารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับดีใจครับมางานนี้ที่ไรอบอุ่นทุกครั้งจริงๆครับสนุกเป็นกันเองสบายๆเหมือนสไตล์กรุงศรีนะครับ
ค่ะ
เป็นไงล่ะ
นี่
แล้วจะกระซิบบอกพี่นะ
ทำธุรกรรมกันหรือยังเอ่ย
งานนะคะ
ทำหรือยังข้างบนยังไม่ได้ทำ
จะบอกว่า
ค่ะ
หลายๆท่านเนี่ยถือบัตร AF The Winner ที่เป็นรูปพี่ Nat ด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
ส่วนมากนะคะวันนี้เนี่ยน่าปลื้มใจแทนมากๆ
ค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องถามนิดนึงวันนี้มองไปรอบๆแล้วเห็นบูธของธนาคารกรุงศรีแล้วอยากจะแนะนำโปรโมชั่นหรือว่าแนะนำบูธไหนให้กับแฟนๆบ้าง
ค่ะ
จริงเราก็อยากแนะนำบัตร
ไหมคะ
Winner Debit Card นี่แหละครับเพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษ
อ่า นั่นไงนั่นไง
มีหน้า The Winner AF แต่ละคน
ค่ะ
6 คนนะครับเลือกได้ว่าชอบหน้าไหนนะครับ
ค่ะ อ่าใช่แล้ว
แต่หน้านั้นเราก็พยายามถ่ายให้ดูดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเห็นด้วยไหม
เขามีกันนะ
ยังไงก็ไปลองสอดส่องดูได้นะครับที่กรุง
ค่ะ
ค่ะ
ศรีทุกสาขาแล้วนอกจากนี้อันที่นักชอบมากอันนี้แบบ
ค่ะ
พูดแบบจากใจจริงคือเป็น SMS banking ครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นระบบที่แบบว่าเตือนเราตลอดเราใช้ตังค์ไปเท่าไหร่ก็เข้ามาที่มือถือเราเราก็คอยบอก
แจ้งเราตลอด
ค่ะ
ไม่มีใครจะเอาไปใช้ของเราได้แน่นะครับ
นะคะ เยี่ยมไปแล้วค่ะปลอดภัยด้วย
ชอบมาก
ปลอดภัยมากปลอดภัย
ค่ะ
เอาล่ะนะคะนี่คือในส่วนของที่พี่
มาก
Nat ชอบและก็นอกจากนี้นอกจากที่พี่
ค่ะ
Nat เนี่ยมีเสียงเพลงมาให้แล้วนะคะยังมีของรางวัลมาให้ด้วย
เย
ครับ
ข้องรางวัลของพี่ Nat เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ พี่ Nat เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
แต่ว่าที่พิเศษเดี๋ยวให้พี่ Nat โชว์เลย
น้องคนนี้ยื่นมือมาทันทีเลย
พิเศษพิเศษยังไงคะโชว์เลยค่ะ
เพราะว่า
ฮะ อ๋อมันมีนี่อยู่ข้างหลังครับ
อ่า
ลายเซ็นอยากได้ไหมอยากได้ไหม เอาบอก
ยันนัด
ให้โยนมาเลยแค่นี้ยังไม่พอแค่นี้ไม่พอนะคะยังมีอีกหนึ่งชิ้นที่พิเศษเช่น
เป็นยันเป็นยัน
โอ้โห
เดียวกัน
เยอะมากๆมีไปแล้วชิ้นแรกตุ๊กตาหมีพร้อมลายเซ็นชิ้นต่อไปเป็น
โอ้ย นี่
อันนี้อะไรเอ่ย
เป็นกรอบรูปนะคะของ The AF นะคะ
อ๋อมีสองด้านด้วยนะครับ
อ่
ใช่แล้วค่ะ
มีลาย
ทั้ง
า
เซ็น The Winner ครบทุกคนเลย
60 ซ่า โอ้ย
ค่ะ
นี่
มีค่ามากๆอันนี้อยากได้
<laughs>
<laughs> อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจัดเป็นชุดเลยเอา
อยากได้
ค่ะ
ล่ะ
แล้วต้องทำไงครับ
นะคะเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันนิดนึงละกัน
เออ
เราจะขอตัวแทน5ท่านเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าเงื่อนไขนิดเดียว5ท่านที่มีสิทธิ์จะขึ้นมาชิงของรางวัลของพี่ Nat ของเรานะคะจะต้องมีบัตรกรุงศรีค่ะ
จะต้อง อ่า
5 คนเอาล่ะเตรียมขึ้นมาเตรียมขึ้นมา
น้องๆนี่นั่งเงียบเลยน้องๆไปยืมพี่ๆข้างหลังมาได้นะครับ
ห้าคน
5คนแรกว่าให้เหรอ
นี่ไง เห็นว่าเขาใจดี
มีให้ยืมเห็นไหมคะ
โอ้ยสุดยอดจริงๆ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
มีงานเดี๋ยวเอามาคืนด้วยนะ
เอาล่ะห้าคนแรกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเอาใจเย็นนะมึง
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนะคะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขึ้นด้านข้างขึ้นด้านข้างหนึ่งเอามาแล้วนะคะ
โอ้โหคนนี้ตัว
นี
โอ
เล็ก่เล้ย
ยตัวเล็กเลยเอาล่ะห้าคนพอห้าคนพอเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะสอง
ตัวเล็กมาเลย ห้าคนหนึ่งสองสามแล้วค่ะสี่ห้าโอเคครบแล
สามแล้วนะคะ สี่ห้า
้
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ว ครบแล้วที่น้องเสื้อดำเลยเดินขึ้นมา
มาตรงกลางดีกว่าปะ
มาเลย
ด้านนี้เลย
มาตรงกลาง
มาเลยโอ้ยนี่ตัว
ค่ะ
กระจายกระจาย
เล็กมากเลยเอาล่ะเอาล่ะนะคะ อันนี้เป็นตัวแถมพิเศษของเราตัวแถมพิเศษของเรา
เอ๊ะ อยู่ด้านไหนดิ
ตัวแถมพิเศษของเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้กำลังใจตรงนี้เดี๋ยวมีของรางวัลปลอบใจให้เอาล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้
อ่า ค่ะ
เราจะมาเริ่มเกมของเรา
เกมอะไรเนี่ย <laughs> แต่ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
เกมง่ายๆเกมง่ายๆไม่ยากเลย
เกมของเราอยู่ในนี้อีกแล้วนะคะนี่เลย
ค่ะ
อะไรเอ่ย
ซึ่งต้องบอกนะคะว่าธนาคารกรุงศรีเนี่ยนะคะได้มาเปิดสาขาใหม่ที่นี่ด้วยนะคะซึ่งเป็นสาขาที่โรบินสัน
อ่า
Trang และก็ที่สำคัญเลยนะคะธนาคารกรุงศรีของเราเนี่ยมีครบทุกประเทศและ
ค่ะ โอ้โห
ครบทุกจังหวัดนะคะตอนนี้ต้องบอกว่ามีทุกจังหวัดแล้วนะคะทั่วประเทศเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากจะเลือกใช้บริการไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดไหนนะคะคุณก็มีสิทธิ์ในการใช้บริการของธนาคารกรุงศรีได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเกมของเราค่ะแน่นอนว่าจะต่อเนื่องมาจากจังหวัดนะคะที่มีสาขาของธนาคารกรุงศรีแต่ว่าง่ายกว่านั้นเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีช้อยมาให้เชิญพี่
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
Nat ทางนี้เลยค่ะ
อ่ะครับ
เดี๋ยวเชิญด้านนู้นเลยนะคะ
อ่ะ เชิญอยู่กับนี่เลยน้องของเรา
น้องอะไรครับเนี่ย
ชื่อน้องบีมค่ะ
อะไรนะ
น้องบีมใช่ไหมคะ
น้องบีม
น้องดิวเหรอคะ
<laughs>
<laughs> น้องดิวน้องดิวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
ยังไม่แก่เลยทำไมต้องปกปิดอายุ <laughs> อายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่าไหร่คะ
ไม่กล้าคุยด้วยแล้วดูดิเราทำเด็กกลัวไปแล้วอ่ะเล่นเกมกันเล่นเกมกัน
เอาล่ะในนี้จะมีโจทย์นะคะซึ่งเป็นพยัญชนะเริ่มต้นของจังหวัด
อ่า
ถ้าเกิดว่าใครจับได้จะต้องพูดคำว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยาถ้าเกิดว่าจับได้กอไก่ก็จะเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยาจังหวัดกรุงเทพขอนแก่นกาฬสินธุ์ภายใน30วินาทีใคร
อ๋อ
ค่ะ
ให้ได้เยอะสุดเหรอครับ
ทำได้มากที่สุดใช่ค่ะพี่
โอ้โห
Nat คนนั้นชนะไปเลยเอาล่ะเข้าใจกติกานะคะ
เข้าใจกติกาไหมคะถ้าเกิดว่าเป็นกอไก่นี่คือไม่จำเป็นต้องขึ้นต้นก็ได้ใช่ไหมคะเพียงแค่อยู่ใน
เข้าใจ ค่ะ อ่ะ ขอให้จังหวัดนั้นมีกอไก่โอเค
อยู่ในชื่อจังหวัดนั้นต้องมีกอไก่
สวยไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวน้องคนนี้เป็นกำลังใจกับพี่ Nat เดี๋ยวเราเริ่มที่น้องเสื้อฟ้าเลยเอาล่ะ
เริ่มที่น้องเสื้อฟ้าก่อน
เอาล่ะเดี๋ยวให้พี่ Nat อ่านโจทย์นะคะ
อันนี้ Nat ต้องเป็นคนจับเองใช่ป่ะครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวให้พี่ Nat อ่านโจทย์ด้วยว่าสำหรับโจทย์แรกเป็น
จังหวัดที่มีฮอนกฮูกครับ
ฮอนฮูกโอ้โห
โอ้ย
ไม่มีแหม สอเสือ
พี่ Nat ก็แหมไอเราก็ตกใจทุกคนตกใจฮอนฮูก
เออ
ไม่มีใครค้านเลย
แล้วน้องทำหน้าตาแบบอย่างนี้เลยพี่ Nat
น้องงงเลยทีเดียว
เอาล่ะ
มีเปล่าไม่มีเนี่ย ฮะ แม่ฮ่องสอนไม่ต้องขึ้นต้นด้วยดิ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ Nat อยู่ตรงไหนก็ได้ของจังหวัด
อ๋ออยู่ตรงไหนก็ได้เหรอครับอุ้ยก็ง่ายเลยครับ
ใช่แล้ว ง่ายเลยนะภายใน30
อ่ะ
วินาที
สอเสือนะครับไม่ใช่ฮอนกฮูกนะ
จะต้องเริ่มต้นด้วยธนาคารกรุงศรีอยุธยาก่อนเดี๋ยวให้พี่
อ่า
อ่ะ
Nat ให้ไมค์เลยค่ะ
30 วินะครับพร้อมยัง
อ่า
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง พร้อมแล้วหนึ่ง
1 2 3
ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาสุราษฎร์ธานี
ให้เร็วที่สุดไม่ใช่ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
คนเดียวค่ะคนเดียวค่ะอันนี้เริ่มเอาเกมพี่มางง
เอาใหม่ใหม่ เราจะเป็นการจับเวลาครับน้อง
จับเวลา
เรา
ค่ะ
30 วิน้องพูดให้ได้มากที่สุด
ภายใน30 วิ พูดจังหวัดที่มีสอเสือให้ได้มากที่สุด
อันนี้คิดสอเสือกันเป็นแถวเลย
ค่ะ
ไม่ต้องให้เขาช่วยเลย
คนอื่นไม่ต้องนะคะคนเดียวเลยเออ
เราสู้อยู่คนเดียวครับ
ไม่ต้องส่งไมค์นะคะ
ค่ะ
อ่ะ
เอาล่ะพร้อมนะ
นึกไว้ยังนึกไว้ยัง นึกไว้ก่อนได้นะ
เสียงดังๆเสียงดังๆ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาสุราษฎร์ธานีค่ะธนาคารกรุงศรีอยุธยา
โอ้โห
โอ้โห
ตื่นเต้นไปนิด
พี่ Nat
ได้กี่ที่
นึง
ยืนใกล้
อ่ะได้กี่ที่อ่ะ
เดี๋ยวเราเฉลยทีเดียวเลยแต่ว่าจะบอกว่าพี่ Nat น่ะยืนใกล้น้องเขาไป
อ๋อใช
อ้าว
ตื่น่เต้นพูดไม่ออกเลยคิดไม่ออก
พี่ยืนเป็นกำลังใจให้นะครับ
เอาเชิญข้างล่างก็บอกเนี่ยเอาละค่ะเดี๋ยวต่อเลยนะคะที่น้องคนที่สองนะคะ
อ่ะคนต่อไปเลย
เอาละค่ะเดี๋ยวให้พี่ Nat จับเลยค่ะ
ข้างล่างแอบบอกอย่าตื่นเต้นจนพูดไม่ออกนะไม่ได้รางวัลนะอย่างนี้
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
เอาล่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะคะ
ขอขวด
ขอขวด ขอขวด
ถึงจะช็อก
หน้าอึ้ง ไม่มี จังหวัดที่มีนอหนูครับ
นอหนู
อ่า
ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งมา
นอหนูนะ
พร้อมยังพร้อมยัง
มาเต็มเลยมา
อย่า
พร้อม
เต็มเลย
ตื่นเต้นอย่าตื่น
นะ
เอาล่ะเอาล่ะ
เต้น
คนพี่คนจับเวลาพร้อมไหมครับ
พร้อมนะคะ พร้อมแล้ว 1 2 3
หนึ่งสองสาม
ธนาคารกรุงศรี นครราชสีมาธนาคารกรุงศรีนครปฐมธนาคารกรุงศรีนครสวรรค์ ฮะ
หาด้วย
ธนาคารกรุงศรี น่าน
ได้
ธนาคารกรุงศรีนครนายก
ค่ะ
เออ
แก้ว
เดี๋ยวค่ะ
ธนาคารกรุงศรีนนทบุรี
เออ
ธนาคารกรุง
หมดเวลาแล้วโอ
โอ้โห
้
โอ้ได้
ย
ได้ไปเยอะ
กี่ตัว
ยัง
ได้ไปเยอะได้ไปเยอะใจเย็น
ใจเย็นๆอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนแม่
ยืนเป็นกำลังใจให้เพื่อนก่อนครับ
ๆอ่ะ
ตัวช่วยเยอะนะเนี่ยตัวช่วย เดี๋ยวไปแบ่งรางวัลกันด้วย
โอเค
อ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนต่อไป
มาคนต่อไปเลย
ที่ต่อไปครับ
นะคะ แม่
อยากได้ตัวอะไรอยากได้ตัวอะไร
อยากได้ตัวอะไรเอาก่อน
อยากได้ตัวอะไร อ้าวมีการสลับด้วย
มีสลับ
ไม่พร้อม
ระวังตัวนี้เป็นตัวง่ายนะ ก็ไม่ง่าย <laughs> งั้น จังหวัดที่มีชอช้างครับ
ชอช้าง
อ่า
นี่ดอกยัง
มี
ให้เวลาคิดให้เวลาคิด
อ่ะคิดเตรียมฟังตัวช่วยข้างล่างนี่ดีๆเนี่ย
อย่าลืมนะคะต้องพูดคำว่าธนาคารกรุงศรีก่อนถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว 1 2 3
พร้อมไหมครับ 2 3
ไป
ธนาคารกรุงศรีเชียงใหม่ธนาคารกรุงศรีเชียงรายธนาคารกรุงศรีชัยนาทธนาคารกรุงศรีราชบุรีธนาคารกรุงศรีชลบุรีธนาคารกรุงศรีชัยภูมิ
ค่ะ หมดเวลา
อ่า
แม่เก่งจริงๆ
เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าได้กี่
โอ้โห
เก่งจริง
ตัวนะครับ
ทำไปได้เยอะทีเดียว
จริงจริงจริงเลย
คนนี้เป็นคู่แข่งกันนะแต่อยู่ข้างเชียงรายเชียงราย
คนสุดท้าย
นี่มาทีมเดียวกัน tag team กันเล่นมาเนี่ย
เอาล่ะและสุดท้ายค่ะพี่ Nat
สุดท้าย เราเตรียมตัวมานานแล้วรู้สึกไงบ้างครับ เมื่อกี้ถามหน่อยทำไมต้องสลับกัน มันตื่นเต้น ทำไมต้องตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นตอนที่พี่ Nat กอดนี่แหละค่ะ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย
หน้าแดงแก้มแดงเลย
อ่ะ
อ่ะจับมาแล้วเป็น
จับ
เอาล่ะ
จังหวัดที่มี รอเรือครับ
รอเรือ
เออไม่ยากไม่ยาก
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
คิด
ถือว่าไม่ยาก
ดีดกีตาร์รอแล้ว
คิดเตรียมไว้นะเตรียมไว้นะ
เอาล่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
สูดหายใจก่อน หายตื่นเต้นยังครับ ยัง
รอได้รอได้เอาล่ะนะคะพร้อมนะคะ
พร้อมนะพร้อมเนาะอ่ะ
โอเค
ตั้งสติดีๆครับพร้อมนะครับ 1 2 3
สอ งสาม ดังๆหน่อยค่ะ
เร็วค่ะเร็ว
เร็วค่ะเร็วค่ะเอาใกล้ๆไมค์ด้วยค่ะ
รอเรือเยอะมากค่ะ
เอาตอบค่ะตอบค่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาใกล้ๆไมค์หน่อยใกล้ๆไมค์หน่อยอ่ะโอ้โหตื่นเต้น
เร็วค่ะเร็ว
โอ้ยหมดเวลาแล้วนะคะมัวแต่ตื่นเต้น
ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอบคุณพี่ครับ เมื่อกี้เห็นน้องเขา power up กลางทางด้วย มีกับว่าชาร์จพลัง
แม่น้องเขาตื่นเต้นจริงๆเข้าใจเลยนะคะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราร่วมสนุกกันเฉยๆนะครับแพ้ชนะไม่
ค่ะ ได้ของ
ใกล้
เป็นไร
รางวัลทุกคน
กับศิลปินที่ชื่นชอบแบบนี้เดี๋ยวเราให้พี่
ค่ะ
Nat เฉลยดีกว่านะคะว่าผู้ชนะของเราเป็นใคร
ผู้ชนะคือ
อ่า
เดี๋ยวเราบอก คนไหนอ่ะ อ๋อนี่เป็นสีเสื้อครับ
สีเสื้อสีเสื้อ
<laughs> น้องเสื้อ เชียร์สีอะไรครับ เสื้อดำคนนี้เองครับได้ไป10 คะแนน
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เมื่อกี้ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ ชอช้างนะครับ
ชอช้าง
ยินดีด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ Nat มอบของนี่เป็นของปลอบใจก่อนนะคะ
อ่า ค่ะ
อันนี้ให้ทุกคนนะครับอันนี้ให้ทุกคนครับนี่
ให้ทุกคนค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมทีเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
ตัวเล็กจริงๆแล้วเราอะวงการเขาอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
เดี๋ยว
นี่ค่ะพี่ Nat มี
ขึ้นหน้ามาหนึ่งก้าว
ส่งกระแส
กรอบ
นะค
จิต
รูป
ะ
มา อ่ะ
เอาละเอาละสลับการสลับที่นิดนึงนะคะ
ยังมีกรอบรูปด้วยมอบให้สำหรับผู้ชนะเลิศ The Winner ของเรา
โอเค
นี่ของ The Winner เรานะครับ
ชิดๆกันชิดๆกันหน่อยชิดๆกัน
แล้วตัวเนี้ย
ชิดๆกันเลยชิดๆเลย
หน่อยมอบให้ผู้ชนะของเราด้วย
อ๋อสองอันเลยโอ้โห อ่ะถือไหวปะครับ อะไรนะ
ให้ที่สองเหรอ
ได้ที่สอง
อ๋อที่สองได้ปลอบใจไปแล้ว
ให้ที่สองเหรอ <laughs> คนไหนที่สองคนไหนที่สอง
มองกล้องด้านหน้าเลยค่ะมีบัตรหรือเปล่าเอาถือบัตรด้วยเอาถือบัตรลูก
โชว์บัตรด้วยค่ะ
อย่างนี้ค่ะ โอเค อย่างนี้ลูก เอาล่ะ พร้อมแล้วอย่าลืมกรุงศร
ยิ้มีสวยๆ
น้องบีมยิ้มได้นะลูก เอาล่ะขอบคุณนะคะทุกท่านเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคน
นะครับขอบคุณ
นะคะ
เลย
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะยินดีด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะแม่นะคะไม่อยากจะลง
นะคะ มาเขาเรียกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กระแทกหมัด
ขอน้องเสื้อฟ้ามาใหม่อีกทีนะครับ
เอาน้องเสื้อฟ้าค่ะเดี๋ยวหนึ่ง
เมื่อกี้กระซิบอะไรพี่ไม่ได้ยิน
อะไรนะคะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเอาอีกทีเอาอีกที
เขา
โอมาเลย
เอาอีกที
มีหลังไมค์
นักร้อง อะไร
ได้ยินไหม
บอกว่าอะไร
บอกว่าพี่ Nat หล่อมากเลย
พี่ Nat หล่อมากเลย
อะไร
แล้วก็
พี่ Nat หล่อมาก
ขอรางวัลพิเศษเลยครับ
แหมนะคะพี่ Nat ของเราพี่ Nat หูดีมากๆนะ
พูดเล่นพูดเล่นไม่เขาเดินมาแบบเดินผ่านแล้วก็
เขามากระซิบ
พี่ Nat หล่อมากเลยแล้วก็หมุนตัวไป มีแบบว่า
ได้ใจเลยโอ้โหสนุกสนานมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงหรือว่ากิจกรรมเกมที่เรานำมาร่วมสนุกกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะพี่ Nat ใจดีนะคะมอบความสุขแบบนี้แล้วค่ะเรามีผู้ใหญ่ใจดีเช่นเดียวกันนะคะที่จะมอบของที่ระลึกให้กับพี่
ผม
Nat นะคะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณอารีรัตน์สุขาวิสิทธิ์ผู้จัดการภาคธุรกิจสาขาภูมิภาคค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคแหมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะคุณอารีรัตน์สุขาวิสิทธิ์นะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณครับ คุณครับ
เอาล่ะแหมพี่นัทคะ
อ่าเป็นไง
มันโค้งสุดท้ายแล้วแหม
ค่ะ
ฝากอะไรทิ้งท้ายใช่ไหมครับ
ฝากมาทิ้งท้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานแล้วก็ฝากบอกแฟนคลับทุกท่านด้วยค่ะ
ครับตอนนี้ก็ฝากผลงานแล้วกันนะครับผลงานนะตอนนี้มีซิงเกิลใหม่นาทีเงียบงันเพลงสุดท้ายที่ร้องให้ฟังกัน
ค่ะ อ่า
ค่ะ
เมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหนังสือด้วยนะครับไม่รู้ในนี้มีหรือเปล่า B2S นะครับหนังสือชื่อมองทุกอย่างจากทุกมุมใครชอบอ่านหนังสือก็อ่านกันได้ส่วนน้องๆคนไหนอยากติดตามผลงานของพี่นะครับเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook ได้นะครับ facebook.com/nat.sakdathorn เลยนะครับมี
อ่า
Twitter ด้วย follow กันแล้วก็มีลิงก์ไปเว็บแฟนคลับด้วยนะครับในนั้นลองไปดูกันนะครับแล้วก็
อ่า
เมื่อกี้จะว่าอะไรนะอ๋อที่สำคัญครับวันนี้ขอบคุณธนาคารกรุงศรีครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ อ๋อขอบคุณ
โอ้ยน่ารัก
อีกหนึ่งอย่างไหนๆวันนี้วันพ่อนะครับฝากน้องๆทุกคนไว้แล้วกันนะครับ
ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ
อย่าทำดีกับพ่อเฉพาะในวันพ่อนะครับขอให้เป็นลูกที่ดีในทุกๆวันเชื่อว่านั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณพ่อปลาบปลื้มใจที่สุดครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วครั้งนี้ขอขอบคุณพี่นัท
ขอบคุณมาก
ค่ะขอเสียง
ค่
ครับ
กรี๊ดและเสียงปรบมือให้กับพี่
ะ
สวัสดีครับ
Nat ด้วยค่ะ
โอ้โหประทับใจมากๆเลยแล้วแฟนๆเนาะอบอุ่นเนาะ
โอ้แหม อย่างนี้ไม่รักไม่ได้แล้วจริงๆ
ใช่
ใจ ใจ เธอต้องการอะไร ให้มันมาก มา ให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆ พอให้สอง เรา ไม่ทำอะไรมากมายในตอนนี้ เวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกล เวลาฉันเข้าใจ ลืมกันไป เวลาไม่เข้าใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไป คิดถึงฉันสักครั้งยังไม่ได้คิดถึงใคร ให้เวลากับใจ เรียนรู้ ให้รักกันเบาๆ คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆแค่บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกันนั้น ก็แค่รักกันเบาๆฉันสักครั้งไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบาย